Path of Exile 2 Skill Gem ใน สาม นาที เริ่มครับ สกิลคือทักษะที่เราสามารถเพิ่มให้กับตัวละครเราได้ ใน Path of Exile 2 เราจะได้รับสกิลจาก สาม อย่างหลักๆด้วยกัน หนึ่ง. อัญมณีหรือที่เรียกว่า skill gem โดยในเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม สีหลักๆ นั่นก็คือสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน เพื่อบ่งบอกถึงชนิด และ requirement ของสกิลนั้นๆครับ สอง. สกิลจากอุปกรณ์สวมใส่ เช่นอาวุธและชุดเกราะต่างๆ สาม. สกิลจาก Ascendancy หรือว่าคลาสของตัวละครที่จะได้รับก็ต่อเมื่อเราเนี่ยอัปเกรดไปยังจุดนั้นๆครับ มาดูที่หินสกิลกันก่อนครับ สีของมันบอกอะไรกับเรา หนึ่ง. Requirement เช่น เราต้องมีค่า Strength Dex หรือว่า Int เท่าไหร่ จึงจะสามารถใช้ทักษะนั้นๆได้ และ สอง. ประเภทของสกิล ยกตัวอย่างเช่น หินสกิลสีแดงส่วนใหญ่จะเป็นสกิล Attack และสีน้ำเงินจะเป็น Spell หินสกิลจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะครับ หนึ่ง. Skill Gem จะเป็นสกิลประเภท Active ที่เราต้องกดใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นสกิลโจมตี และสกิลเวท นอกจากนี้ยังรวมถึงสกิล curse ต่างๆ แน่นอนว่ารวมถึง minion ด้วยครับ สอง. Support Gem Support Gem เนี่ยจะใช้คู่กับ Skill Gem เพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป เช่น Multiple Projectile ทำให้เรายิง Projectile เพิ่มขึ้นได้อีก สอง ลูก ทุกสกิลจะสามารถใช้ Support Gem ได้สูงสุด ห้า อย่างที่แตกต่างกัน และในหนึ่งตัวละครจะไม่สามารถใช้ Support Gem ซ้ำกันได้มากกว่า หนึ่ง เช่น หากเราใช้ Multiple Projectile กับ Skill Explosive Grenade ไปแล้ว เราจะไม่สามารถใช้กับสกิลอื่นๆได้อีก ซึ่งแตกต่างจากภาคแรกที่สามารถใช้ซ้ำกันได้หลายๆสกิลครับ Support Gem ช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับสกิลเป็นอย่างมาก และมีมากกว่า ร้อย อย่างใน Early Access และจะเพิ่มขึ้นมาอีกในอนาคตอย่างแน่นอนครับ สาม. Spirit Gem เป็นหินสกิลที่จะทำการ Reserve Spirit ของเราเพื่อเปิดใช้งาน buff ต่างๆ เช่น ออร่าที่เพิ่ม stat ให้กับตัวละครของเรา ทุกตัวละครจะมีค่า Spirit เริ่มต้นที่ ศูนย์ และบวก สามสิบ ต่อ Act ที่เราผ่าน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ และสามารถหาเพิ่มจากที่อื่นๆได้อีก เช่น อาวุธประเภท Scepter และ Node Ascendancy ของ Infernalist ส่วนอื่นๆก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะสามารถหา Spirit ได้จากที่ไหนได้อีก นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสกิลที่ติดมากับอาวุธอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นสกิล Sigil Power ที่ติดมากับอาวุธประเภท Staff และสกิลที่ติดมากับ Ascendancy เช่นสกิล Elemental Storm ของ Storm Weaver ที่จะทำงานเมื่อเราทำ damage Critical ด้วย Spell หรือสกิล Time Freeze ของ Chronomancer ที่สามารถทำให้เราหยุดเวลาได้ gem ต่างๆ สามารถหาได้จากไอเทมที่ชื่อว่า Uncut โดยจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันสำหรับหินแต่ละประเภท และสกิล gem เริ่มต้นนั้นจะสามารถใช้กับ Support ได้สูงสุด สอง อย่าง หากต้องการเพิ่มต้องใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Jeweler Orb โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ และต้องใช้ตามลำดับขั้นใส่หินสกิล gem ตามคำอธิบายใต้ไอเทมครับ เมื่อเราเพิ่มช่องให้กับหินสกิลแล้ว ช่องเนี่ยจะติดกับหินสกิลนั้นตลอดไป หากเราเปลี่ยนสกิลหรือแม้กระทั่งใช้สกิลเดิมแต่เป็นหินตัวใหม่ ก็ต้องเพิ่มช่องให้กับหินสกิลนั้นอีกรอบหนึ่งครับ แน่นอนว่าสกิลที่อยู่ในอาวุธก็สามารถใช้ support ได้เช่นกันภายใต้เงื่อนไขเดียวกับหินสกิลครับ และช่องใส่ support skill ก็จะอยู่ติดกับอาวุธนั้นแทน แทนที่จะติดกับหินสกิลครับ ส่วนสกิลที่ติดมากับ Ascendancy ช่องใส่ support เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของตัวละครของเรา และจะปลดล็อกช่องที่ ห้า ช่วงราวๆเลเวล แปดสิบถึงเก้าสิบ ครับ ใน หนึ่ง ตัวละครสามารถใส่หินสกิลได้ทั้งหมด เก้า สกิล และคลาส Gemling Legionnaire มี node ที่ทำให้สามารถใส่ได้สูงสุดถึง สิบสอง สกิล ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจากการเปิดเผยจากทางผู้พัฒนา และบทสัมภาษณ์ต่างๆ อาจจะมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับภายในเกม แล้วเจอกันในเกมวันที่ เจ็ด ธันวาคม สวัสดีครับ